พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Teamfight Tactics อีกเช่นเคยนะครับ คราวนี้เวอร์ชันมือถือเปิดจริงสักทีครับ หลังจากที่ทดสอบแล้วก็ปิดไปเป็นเวลาเกือบ 3 ปีเต็มเลย เผื่อใครไม่รู้จักนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Auto Battler หรือว่าหมากรุกอัตโนมัตินั่นเองครับ ผู้เล่นก็มีหน้าที่ซื้อตัวละครนะครับ ถ้าเกิดซื้อซ้ำๆกันก็สามารถอัปเกรดได้เนาะ และก็ต้องเลือกลงครับว่าเราจะวางไว้ตำแหน่งไหน และเราก็ต้องดูอีกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาสามารถเชื่อมโยงกับใครได้บ้างนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวละครที่เกี่ยวข้องด้วยกันลงเยอะๆ ก็จะได้รับ buff โบนัสเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ส่วนโหมดการเล่นก็มีหลากหลายครับ มีแบบปกติเลยกติกาทั่วไป แล้วก็ rank match อันนี้คือจะมีการจัดอันดับเนาะ ส่วนอันนี้จะเล่น tag team กับเพื่อน 2 คน ซึ่ง HP จะแชร์กันอยู่นะ และก็ถ้าเกิดเราสู้ชนะศัตรูแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนยังไม่ชนะเราก็สามารถโดดไปช่วยเพื่อนได้ นอกจากนี้ยังสามารถแชร์ไอเทมที่เราได้เนี่ยให้กับเพื่อนได้ด้วย ส่วนคนที่อยากเล่นไวจบไวต้องนี่เลยครับ Hyper Roll จากเดิม HP จะมี 100 จะเหลือแค่ 20 นะครับ แล้วก็เรื่องของการอัพเลเวลไม่ต้องอัพครับ ทุกครั้งที่ผ่านไปแต่ละ wave เลเวลจะขึ้นเอง และยังไม่มีการคำนวณดอกเบี้ยด้วยนะครับ มีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมด ก่อนเริ่มเล่นนะครับ เขาจะมีเหมือนกับ buff สุ่มให้เราเลือก 3 รายการ ซึ่งเล่นแต่ละรอบเนี่ยก็มีไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีกันละกันเพื่อสร้างความได้เปรียบในการเล่น หลังจากนั้นก็จะเริ่มการต่อสู้เลยทันทีนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวละครมาให้เราอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือที่ผมเลือกมาเมื่อกี้จะมี Training Dummy ขึ้นมาให้นะครับ นี่คือเป็น buff ของสนาม ถ้าเกิดเจออันนี้เดินเข้าไปชนนะครับ เพื่อทำการเก็บของเนาะ ก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรได้เป็นตัวละครได้เป็นไอเทมนู่นนั่นนี่ ทีนี้เขาก็จะมีตัวละครให้เราซื้อใช่ไหมครับ ก็ถ้าเกิดไม่พอใจก็ reroll ได้ แต่อย่า reroll รัวเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่มีตังค์แบบนี้ครับ และถ้าเกิดมีตัวที่เราอยากจะซื้อแต่ไม่มีตังค์ก็ล็อกเก็บไว้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายบนเมื่อกี้เราได้ของมาใช่ไหม ผมลากมาใส่ให้กับตัวละครก่อนกันละกัน แล้วก็เมื่อกี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นเนาะ ผมเลือกลงตัวละครไม่ทัน แต่ตัวเกมก็จะเลือกตัวละครให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันครับ โอ้แล้วดูรอบนี้ดิ เป็นตัวละครหมดเลย ซึ่งผมจะเล่นทีม KDA เป็นหลักนะ บอกก่อน ผมจะเพ่งเล็งเนี่ยซื้อ KDA ส่วนที่มันเป็นออร่าฟุงฟิงแบบนี้ก็จะเป็นตัวที่เก่งกว่าปกตินะครับ ก็รอบนี้เนื่องจากว่าผมคงจะไม่มีอะไรซื้อแล้วครับ ก็อย่าลืมปลดล็อกนะครับ ให้มันสุ่มใหม่รอบหน้า แล้วก็ถ้าเกิดเรามีเงินเหลือมากๆ ไม่รู้ทำอะไรดูด้านซ้ายล่างได้นะครับ คือเราสามารถที่จะทำการอัปเกรด EXP เพื่อให้เลเวลสูงขึ้นได้ พอเลเวลสูงขึ้นอ่ะ เราก็จะสามารถลง unit ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็พิจารณาให้ดีแล้วกันครับ บางทีเราเอาเงินไปสุ่มหาตัวละครอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่เจอตัวที่เราต้องการจนตังค์หมดก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเราไม่ใช้ใครแล้วก็ลากไปขายได้เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายล่างหรือด้านขวาล่างนะครับผม โอเค คราวนี้เขาจะให้เราเลือก buff อีกแล้วครับท่านเลือกอะไรดีล่ะ ก็ต้องอ่านให้ดีก่อนนะ เพราะว่ามันจะส่งผลการเล่นตลอดทั้งเกม เดี๋ยวผมเอาตรงกลางดีกว่าครับ เพราะเขาบอกว่ามันจะสามารถ reroll แล้วมีโอกาสที่จะ reroll ฟรีได้ในอัตรา 30% ทีนี้ตัวละครที่ผมอยากเล่นไม่มีเลยครับ งั้นก็ซื้อไอ้นี่มาก่อนละกัน ให้มันขึ้นขั้น 2 ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวอัปเกรดเลเวล EXP หน่อยครับ จะได้ลงได้ 4 ตัว ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็มี item นะครับผมจะใส่ให้ตัวละครที่ผมเล่นก่อนนะเพราะ2ตัวเนี้ยผมจะไม่ได้เล่นไงผมจะเล่นทีม KDA นะครับ และการต่อสู้กับผู้เล่นอื่นจริงๆก็เริ่มต้นขึ้นนะครับคือเราจะสู้กับ monster ประมาณแค่3 wave เท่านั้นนะครับ โอ้โห ดูจากทรงแล้ว ผมน่าจะเอาชนะได้แบบหืดขึ้นคอครับเจอยาสุโอะเขาก็โดดสับไปทีนึง <laughs> เลือดหายไปเยอะเหมือนกัน โอเคไม่มีปัญหาครับผมค่อนข้างโชคดีไงที่ผสม2ดาวขึ้นมาได้แล้วคราวนี้ก็มีสมาชิก KDA มาให้ผมซื้อ2คนเลยครับก็ซื้อไปเลยกันละกันคนนี้ดีหน่อยเป็นรุ้งด้วยนะครับและถ้าเกิดผมจำไม่ผิดคนนี้เขาจะยืนหน้าด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยวผมเอาน้องที่ซ้ำออกมาก่อนกันละกันนี่ไงเอา KDA มายืนหลายคนแล้วก็จะมีออร่าฟุ้งฟิงแบบนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวคนนี้มาแทนนี่ โอเคคนนี้ขายไปเลยแล้วกันครับผมไม่ใช้แล้วนะครับผมจะใช้แค่หน่วย KDA เท่านั้นนะฮะ มาดูการต่อสู้รอบต่อไปครับทำไมเจอยาซูโอะอีกแล้วคนเดิมปะเนี่ยไม่น่าใช่เนาะ ไอคนนี้เขาเลือกหน่วย KDA เหมือนกันครับอาจจะมีปัญหากับผมได้ในภายหลัง เพราะว่ามันจะแย่งตัวกันไงใช่ไหมคือมันจะมีเหมือนกับจำนวนตัวละครให้ซื้อจำกัดนะครับไม่ใช่ว่าใครจะซื้ออะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันมี 2-3 คนเล่นทีมเดียวกันเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครไม่เก่งไปด้วยกันหมดเลยทั้ง 2-3 คนนั้นนะครับ รอบนี้มี KDA ซื้อ1คนครับก็ซื้อเลยกันละกันเนาะแต่ว่าผมลง unit เพิ่มไม่ได้งั้นผมซื้อ XP แล้วกัน แต่ก็ตังหมดแล้วครับทำอะไรต่อไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวนะ reroll ได้ฟรีเหรอเอาเลยก็แล้วกันครับมีหน่วย KDA ให้ซื้ออีก1คน เดี๋ยวผมก็เอาคนนี้แหละไปแทนเลยก็แล้วกันครับ buff KDA ผมจะได้รุนแรงมากขึ้นแล้วก็เอาคนนี้แหละไปขายครับ ว่าไปสู้กับอีกฝั่งหนึ่งครับ เขาก็มี KDA เหมือนกันคนนี้ โอเคครับสบายสบายครับผมเนื่องจากผมมี training dummy อยู่ด้วยไงเขาต้องตีตัว dummy ผมทิ้งก่อน <laughs> สบายสบายกันไปครับ เรียบร้อย คราวนี้ครับเขาจะให้เราเลือกตัวละครนะครับแล้วก็มันจะมี item ติดมาด้วยซึ่งผมก็จะพยายามเลือกหน่วย KDA แต่มันไม่มีครับถ้าไม่มีผมก็จะดูจากความ rare เป็นหลักในนี้ก็คือสีน้ำเงินจะ rare สูงสุดแล้วผมยังเลือกไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะคือเขาจะค่อยๆปล่อยให้ผู้เล่นเลือกครับโดยจะเรียงจากอันดับถ้าเกิดว่าอันดับยิ่งสูงเนี่ยก็จะได้เลือกช้าลงนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าทำให้มีการตีตื้นกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับไม่ใช่ว่าโดนหวดยับอยู่ฝ่ายเดียวครับ เอาล่ะรอบนี้ก็มี KD ให้ซื้อเหมือนเดิมครับและผมก็จะ reroll สักรอบหนึ่งมีไหมไม่มีพอแล้วนะครับไม่อยาก reroll มั่วซั่วนะครับลงได้อีกหนึ่งคนเอาใครดี เนื่องจากว่ามีตัวซ้ำหมดแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเอาคนนี้ไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาคนอื่นลงเนี่ยมันจะได้รับพวกโบนัสที่แตกต่างกันไปด้วยเนาะ ส่วน item ก็เอาไปใส่ให้คนเก่งๆก่อนแล้วกันครับ นี่ด้วยเพราะนี่ต้องยืนแถวหน้ามาดูการต่อสู้รอบนี้ครับศัตรูเขาลง5ตัวเหมือนกันแล้วก็มี dummy 1เหมือนผมเลยครับโอเค เฮ้ยโอ้โหเขามีเล่นกีตาร์ด้วย เป็นวงดนตรีเหมือนกันครับ โหสูสีมากเลยอ่ะ แต่ผมมีโอกาสแพ้สูงว่าเขามีฮิวหลายคนเลยเมื่อกี้เห็นเลือดเด้งเอาเด้งเอา ผ่านไปได้ครับ เราต้องไปตีดัมมี่ของเขาอีก จบเรียบร้อย คราวนี้มีหน่วย KDA 1 คนครับแล้วก็สุ่มสักรอบหนึ่งครับมีอีก1คน เมื่อกี้ผมสุ่มโดยไม่เสียตังค์ด้วยงั้นขอสุ่มอีกรอบหนึ่งกันละกันเอาได้อีก1คนอัปเกรดกันไปรัวๆครับผม มาดูการต่อสู้รอบนี้กันบ้างครับเป็นยังไง เริ่มเจอ unit ที่แปลกตาไปเรื่อยๆแล้วครับแล้วรู้สึกคนนี้จะเป็นลักซ์นะถ้าผมจำไม่ผิด เขายิงเลเซอร์ได้อะต้องวางตัวละครดีๆไม่งั้นนะโดนยิงหน้าไหม้เลยครับผม โอเคยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ เรียกได้ว่าสบายสบายเลยครับจังหวะนี้ จบไปจ้า รอบนี้ไม่มีครับก็ reroll ไปเลยฟรีอีกต่างหาก reroll อีกKDA มา1อัปเกรดขึ้นมา2ดาวแล้วครับผม ก็เดี๋ยวต้องเก็บเงินไว้บ้างนะครับจะ reroll มั่วซั่วไม่ได้นะฮะเฮ้ยแต่ผม reroll ฟรีนี่เอาอีกสักหนึ่งโอเคเพิ่งสังเกตเมื่อกี้ <laughs> ดีนะเกือบไม่ทัน การต่อสู้รอบนี้เป็นการต่อสู้ monster ธรรมดาครับอย่าลืมเก็บของนะครับ โอเคแล้วตรงเนี้ยอย่าคลิกรัวๆนะถ้าเกิดของมัน drop ด้านบนอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเวลามันหมดอ่ะเดี๋ยวมันจะเปิดหน้าต่างซื้อของขึ้นมาไงแล้วกลายเป็นว่าเราคลิกมั่วซั่วจนทำให้เราต้องเสียเงินไปโดยใช้เหตุครับรอบนี้ว้ามาสู้อีกที่หนึ่งนะครับสนามเขาสวยมากเลยครับไม่รู้ว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่าด้วย โดนตัวที่อยู่ด้านหลังหลอยฟรีหลายรอบเลยครับ แต่ว่าผมมีตัวละครแถวหน้าที่ค่อนข้างถึกครับก็เลยรอดไปได้ครับผมเกือบแย่เหมือนกันนะครับเนี่ยการเล่นรอบนี้ คราวนี้เขาให้เลือก buff นะครับผมเลือกอันนี้กันละกันตัวที่ถือ item จะได้เลื่อนแล้วก็ mana จะเด้งด้วยนะครับและคราวนี้มีตัวให้ซื้ออีกไหมไม่มี reroll KDA คนนี้ใช่ป่ะที่ผมไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ แล้วก็ได้เซราฟีนมาเนาะงั้น reroll อีกรอบนึง ไม่มีแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวอัปเกรดเลยละกันตังค์ผมเยอะแล้ว โอเคอัปเกรดให้มันเลื่อนเลเวลครับแต่ถ้าเกิดไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรก็เก็บไว้ได้นะมันจะได้ดอกเบี้ยด้วยนะยิ่งเก็บเยอะมันก็ยิ่งได้เยอะ โอเคทีนี้มาดูการต่อสู้รอบนี้บ้างครับเขาใช้ KDA เหมือนกันครับแต่ว่าคนเดียว ไหวไหมน้อ มีการ stun กันเกิดขึ้นเล็กน้อย ดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ มีโดน stun ด้วยอะไรด้วย โอเค คือตัวหลังเขาเก่งนี่เองครับเขาตีรัวมากๆเลยครับอาจจะไม่ไหวแล้วนะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะสู้ได้สู้ไม่ได้นะครับตัวหลังเขาตีรัวมากเลยครับผมแพ้จนได้ครับ ไม่เป็นไรแก้มือกันใหม่ครับก็ซื้อเซราฟีน reroll ฟรีไม่มีใครก็ reroll ใหม่ ไม่มีอีกแล้ว reroll ไปอีกรอบแล้วกัน ไม่มีอีกแล้วครับท่านก็ได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับอัปเกรดเลเวลเลยแล้วกันนี่กดไปรัวๆเลย เวรกรรมผมลืมใส่ของครับเดี๋ยวใส่ก่อนแล้วมันผสมของได้ด้วยนะจริงๆมันมีสูตรไอเทมบอกอยู่ด้วยนะครับอะไรผสมกับอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนการต่อสู้รอบนี้ก็ ดุดันเหมือนกันครับ แต่ก็ผ่านไปได้ครับผม แถวหน้าผมว่าผมน่าจะบางไปหน่อยแหละฮะคือมันเริ่มยืนไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยหาตัวมายืน อ้าวคราวนี้เลือกตัวละครอีกแล้วครับท่านมีหน่วย KDA ไหมมีนะครับแต่ว่าผมจะโดนขโมยหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมเลือกได้ทีหลังสุดเลย ดูซิมีใครเอา KDA ไหม อย่านะหนูอยากได้ KDA ผมยังออกไปไม่ได้ครับ ผมยังออกไปไม่ได้ เอ้ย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 ผมว่าผมได้ผมว่าผมได้ ผมว่าได้เรียบร้อยมาแล้วจ้าได้มาอีกหนึ่งคน คราวนี้ก็มาซื้อตัวละครกันต่อครับไม่มีก็รีโรไม่มีก็ขออีกที ไม่มีอีกแล้วช่างมันคราวนี้ผมก็จะได้เอาคนที่คิดว่าไม่ใช้แล้วออกเนาะ โอเคครับผมเอานี้เอาของใส่เขาไปเพิ่มเลยเป็นไงตอนนี้ KDA บัฟผม7แล้วนะครับส่วน10ไม่รู้ผมจะทำได้ไงเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวละครมันไม่พอตัวใครวะเนี่ยไม่ค่อยคุ้นหน้าเลยครับ เขามี KDA ด้วย1คนนะครับ ต้องรีบจัดการคนนี้ฮะเราจะได้ซื้อตัวเขามาได้ แต่ไม่ได้แบบอยู่ดีๆไปซื้อเขามาไม่ใช่นะ <laughs> มันจะได้มีให้สุ่มให้เราซื้อได้เยอะขึ้น เพราะว่าตัวนี้2ดาวผมยังไม่มีไงแสดงว่าคนนี้เขาซื้อตัดหน้าผมไปแล้ว รอบนี้ก็ยังไม่มี KDA นะจ๊ะ reroll ไปใหม่มีมาอีกหนึ่ง reroll ปุ๊บ พอไปอัปเกรดดีกว่า เฮ้ยแต่ว่า reroll ได้ฟรีอีกแล้วก็เอาอีกรอบหนึ่งแต่ก็เท่านั้นแหละไม่มีใครให้ซื้อแล้วส่วนคนนี้ขายไปเลยแล้วกันครับเกะกะครับยังไงก็ไม่ใช้อยู่แล้ว โอ้ คนนี้เขามี3ดาวแล้วด้วยครับโอกาสที่ผมจะแพ้คือสูงเลยครับ คือผมยังมีดาวเดียวอยู่เลยไงดาวเดียวหลายตัวด้วยอันนี้บอกเลยว่าอันตรายสุดๆต้องลองดูว่ายื้อได้ไหมครับโอเคเก็บ3ดาวเข้าไปได้แล้ว ต้องระวังโดนลักซ์ยิงจากด้านหลังครับอาจจะหายเป็นแถวได้ โอเคครับผม นึกว่าจะไม่ไหวครับเขาเอา3ดาวมาข่มเพียบเลย รอบนี้ไม่มีอีกแล้วครับสุ่มใหม่โอ้คราวนี้มาเต็มเลยเอาเลยเอาเลย เรียบร้อยอัปเกรดกันได้หลายคนแล้วครับแต่ก็ยังมีพวก1ดาวหลงเหลืออยู่เหมือนกันนะ ส่วนสู้รอบนี้ก็ชิวๆครับเป็นการต่อสู้กับพวก NPC ทั่วไปเนาะ อุ้ยของ drop เยอะด้วยเก็บด่วนโอ้ได้ตัวละครเต็มเลยแล้วดันเป็นตัวที่ผมไม่ใช้ด้วยขายกินให้หมด <laughs> อ้าว KDA มาอีกหนึ่งซื้อเลย EXP ด้วย ซื้อไปครับ level up เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ไม่มีรีอีกรอบนึง ไม่มีอยู่ดีครับแล้วคราวนี้จะเอาใครลงดีวะเนี่ย แนวหน้าแนวหลังดีอ๋อนี่ไปยืนก่อนแล้วกันจำไม่ได้เหมือนกันแนวหน้าแนวหลังยืนไปก่อนแล้วก็มีไอเทมอีก3ชิ้น ให้นี่แล้วกันครับใส่ไป ใส่ไป โอเค ใส่มั่วซั่วเลยครับผมมีเวลาเดี๋ยวค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมทีหลัง โหยฉากของคนนี้สวยครับ ไหวไหมน้อ น่าจะไหวนะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมีแค่6ตัวแล้วผมมี7ตัวรู้ได้ไงดูเลเวลได้ครับเลเวลจะมีบอกแสดงว่าเขาไม่ค่อยได้ซื้อ EXP ไง ก็เลยจะลงตัวได้น้อยกว่าผมนะฮะ มาถึงรอบที่จะต้องเลือก buff อีกแล้วครับท่านโอ้โหอันนี้เลือกไม่ถูกเลยครับอันซ้ายคือผมลงตัวละครได้มากกว่าเดิม2แต่ถ้าเกิดแพ้การต่อสู้เนี่ยจะเสียเลือดมากกว่าเดิม 100% ส่วนอันนี้ skill มีโอกาส critical ผมว่าผมเอาจำนวนคนเข้าข่มดีกว่าครับแล้วก็เดี๋ยวเอาพวกหน่วย KDA ลงมาเยอะๆเนี่ยดูดิผมลงได้9ตัวเลยใครมาก็มาเลยจังหวะนี้มาลองดูเลยครับ9คน ฝั่งตรงข้ามคงหงอเอ้ยอะไรวะทำไมฝั่งเราเยอะ <laughs> โอ้อย่างงี้สบายเลยครับ แต่อย่าลืมนะห้ามแพ้ในการต่อสู้นะถ้าแพ้ในการต่อสู้นี่บอกเลยครับเสียเลือดมากกว่าเดิม 100% ครับแต่ที่ผมกล้าเลือกใบนี้เพราะว่าคือผมชนะมารัวๆไงแล้วคะแนนผมก็อยู่ที่1อ่ะผมก็เลยยังไม่ค่อยกลัวใครในจังหวะนี้ครับก็เลยกล้าวัดครับ ดูเดเป็นไง สบายสบายกันไป จริงๆผมว่าผมควรจะดู buff อันอื่นไว้ด้วยนะไม่ใช่จ้องแต่จะเล่น KDA อย่างเดียวแต่คือผมไม่ได้ศึกษามาไงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะคอยดูด้านซ้ายเป็นหลักแล้วก็จะพยายามเลือกตัวที่ rank มันสูงๆเป็นหลักละกัน เนี่ยดูดิผมเริ่มไม่เจอพวก KDA อีกแล้วอะ อันตรายสุดๆครับจังหวะนี้ โอเคได้มาแล้ว ส่วนคนนี้ก็ซื้อไปเพิ่มเนาะ มาดูรอบนี้ครับศัตรูจะงงไหมฝั่งผมนี่มี9ตัวละครแล้วก็มีดัมมี่อีกหนึ่ง <laughs> เขาบอกเลยว่าการต่อสู้รอบนี้นี่สบายสบายครับผม ดูดิผมยังเหลืออีกเพียบอ่ะ <laughs> โอ้ยสะใจสะใจ โอ้โหเป็นไงสบายสบายครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหนี่ก็ warp จังเลย <laughs> warp จังเลย เอาล่ะรอบนี้ก็ได้เลือกตัวละครอีกแล้วครับท่านเดี๋ยวผมจะเลือกเนี่ยเหมือนเดิมครับก็คือเป็นหน่วย KDA ที่ rank สูงที่สุดที่ผมเลือกได้แต่ไม่ทันแล้วครับมีคนเลือกไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปเลือกพวก rank สูงๆแทนครับคือสีทองกับสีม่วง ซึ่งยังไม่มีใครเอาใช่ไหม ไปเร็ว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 โหผมยังเลือกไม่ได้ครับ ไม่มีคนเอาสีทองจริงดิงั้นผมเอาหรือตัวนี้มันไม่เก่งวะ ไม่รู้แหละเอาไว้ก่อนเพราะว่าผมลงตัวได้เยอะอยู่แล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะเอาเซราฟีนออกก่อนแล้วก็เอาคนเนี้ยเข้าไปนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าคนนี้มันเป็นคนที่ต้องเล่นระยะใกล้หรือเปล่านะก็เอาไปอุดด้านหน้ากันก่อนแล้วกันคราวนี้ก็ดู buff ครับมี Guardian กับ Spellweaver ไม่เอาแล้วกัน reroll ไปดูพวกตัวสีทองดีกว่า โอ้โห ไม่มีเลยจ้า ไม่มี KDA ให้ผมเลย จริงๆ คนนี้ไม่ต้องซื้อเนาะเพราะว่ามันซ้ำลืมมันนี้ทิ้งไป มันซ้ำกับตัวรุ้ง โอเค มาดูรอบนี้สู้กับใคร ผมอยากจะลองสู้กับเบอร์2ไง แต่ว่ามันสุ่มสู้เนาะเลือกไม่ได้ ถ้าเกิดผมชนะเบอร์2ได้ ผมก็ไม่กลัวใครแล้วครับ เป็นไงครับ งงอะดิ เจอผมมาเยอะ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ <laughs> เรียบร้อยครับผม ไม่มี KDA อีกแล้วเอารีโรKDA แต่คนนี้ไม่ต้องซื้อเนาะEDM กับ Bruiser เหรอ ไม่มีรีโลไป Emo เหรอ ไม่มีรีโล ดูดิ ทำไมไม่มีตัวให้ผมเล่นเลยเนี่ย โอ้ my god ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเนี่ย คือมันไม่มี buff ที่ผมจะใกล้ได้แล้วไง ดูดิ <laughs> เลือกกันไม่ถูกเลย ยั่งมันก็แล้วกัน รอลุ้นรอบหน้า อันนี้คือคีโตะอ๋อโอเค เขาลำดับสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดแพ้ผมก็น่าจะจบเกมแล้วของเขานะฮะ เฮ้ย อันตรายอยู่นะ คนนี้เขามี3ดาวนี่นะ โคตรถึกเลย3ดาวเขาอะตีไม่ค่อยลดเลยครับ ถึกมากอะ โอ้โห เวลาแทบหมดอะ เอาไม่ลงนะ ฝั่งตรงข้ามเขาอ๋อเอาลงพอดี เอาลงพอดี โคตรถึกเลยคนนี้ แต่เขาแพ้แล้วนะครับ เพราะว่าเลือดเขาไม่มีแล้วนั่นเองครับ ดูซิมีใครอีก อ้าว ได้มาอีกหนึ่ง KDA แล้วเอาใครออกดีเนี่ย คนนี้ออกแล้วกัน เพราะว่าคนนี้เขา4ดาวไงเนาะ เป็นความแร4ดาว แล้วก็เดี๋ยวติดของให้เขาไปด้วย โอเค รอบนี้เป็นการต่อสู้ monster ทั่วไปครับ ไม่น่ามีปัญหา งั้นเดี๋ยวผมสุ่มหาคนอื่นต่อเลยแล้วกัน เนี่ยได้ KDA มาอีกหนึ่ง Pentakill เหรอ เดี๋ยวหานี่แล้วกัน Spellweaver กับ Superfan แต่หาพวกสีม่วงขึ้นนะ อยากจะเล่นตัวเก่งๆไง อ่ะ เก็บของด้วยครับ ถ้าเกิดว่าเก็บของไม่ได้อะแสดงว่ามันได้รับไอเทมหน้าตาประมาณนี้มานะ เราต้องลากไปขายนะครับ แล้วมันก็จะให้เราเลือกไอเทมครับ ซึ่งผมก็เลือกมั่วๆไปก่อนละกัน ส่วนลุงนี่ขายไปเลย แล้วนี่ใครเนี่ย เอาขายไปเลยแล้วกัน ขายไปให้หมดเลย ไม่ใช่ตัวที่จะเล่น ขายไป อันนี้ก็ reroll หุย ไม่ได้ buff ตามที่ผมต้องการ KDA มีไหม ไม่ค่อยมีเลยวูคนนี้3 buff เลยครับ Heartsteel Earth Lord Wildcard แต่ว่าไม่มีสัก buff เลยว่ะ โอ้โห คือเรื่องมากก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะเกมเนี้ยมัวแต่รอตัวนู่นตัวนั่นตัวนี่ไม่ได้เล่นสักที และคนนี้คือใครเนี่ยอ้าวคนนี้คืออันดับ2นะครับถ้าผมชนะคนนี้ได้ผมก็ไม่ต้องกลัวใครแล้วครับ แล้วต่างคนต่างชนะมารัวๆด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะครับคือเราดูลูกไฟได้ลูกไฟจะเป็นการบ่งบอกว่าเขามีการจัดการศัตรูมาโดยไม่แพ้ใครเลยครับแต่ดูจากทรงแล้ว น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟครับผมใช้จำนวนคนเข้าโขมแล้วดูชนะดิตัวเหลืออื้อ <laughs> เอานี้เหมือนเดิมครับหลักสูตรเดิมเอาได้ KDA มาแล้ว เพิ่มอีกหนึ่ง
I just might stay.
ไม่มีก็หมุนต่อ KDA KDA
Dance above the human snores.
เรายังมีตังอยู่ครับหมุนไปเรื่อยๆ KDA คนนี้ไม่ซื้อเนาะ คนนี้ไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าเรามีตัวลุงแล้ว โอเคได้อีกหนึ่งคนได้คนนี้ด้วย ไม่รู้ว่า3ดาวหรือยังน่าจะใกล้3ดาวแล้ว เป็นไง เจอจำนวนคนของผมเข้าคม <laughs> โหตีกันอีลุงตุงนางครับ แต่ผมยังทำ3ดาวไม่ได้สักตัวเลยนะดูดิส่วนใหญ่ก็2ดาวเนาะ แต่มันมีใกล้ได้แล้วไงเนี่ยนิโกะป่ะตัวเนี้ย ก็จะ3ดาวแล้วจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยครับไม่ค่อยได้เล่น LOL เลย รอบนี้ก็สุ่มกันรัวๆเหมือนเดิมอ้าวอัปเกรดขึ้น2ดาว มาอีกหนึ่ง
Fans are the reason I
โชคดีตรงที่ว่าผม reroll ได้ฟรีบ่อยมากเลย 30% นี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ เขาเล่น KDA เหมือนผมเลยผมก็เลยหาตัวละครไม่ค่อยได้ไงเวรกรรมก็คือมาอยู่กับตี้นี้นี่เองครับนั่นหมายความว่าผมต้องจัดการตี้นี้ให้อยู่หมัดก่อนนะครับไม่อย่างนั้นผมก็จะหาตัวใหม่มาเล่นไม่ได้สักทีครับ โอเคผมชนะเขาได้นะครับ ไม่มีปัญหาครับผม อ่ะรอบนี้มาให้เลือกตัวครับ ไม่มีหน่วย KDA ผมก็จะเลือกสีทองเหมือนเดิมนะครับ เลือกใครดีวะเนี่ยคนนี้แล้วกันถูกโฉลกกว่า ไม่รู้ด้วยว่าเป็นไงเอามาก่อนเอามาก่อนโอเค <laughs> เอามาก่อนขอสีทองมาก่อนคราวนี้อย่าเพิ่งซื้อตัวแล้วกันครับดูคนนี้ไปแทนใครได้บ้างเนี่ย แทนคนนี้แล้วกัน แต่ว่ามันดาวเดียวไงอาจจะไม่เก่งมากถอยมาข้างหลังแล้วกัน แล้วก็ผมมีของอยู่4อันใช่ไหมเมื่อกี้ ใส่ให้ นี่แล้วกันไป ส่วนตัวซ้ำต้องดูดีๆไงอย่างตัวนี้ตัวซ้ำเนาะ ใส่มั่วก่อนใส่ไม่ทัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องตัวทีหลังครับคือเราไม่ต้องดูการต่อสู้ก็ได้ไงก็คือเรามาจัดการซื้อตัวละครตรงนี้เลยก็ได้โชคดีครับผมได้สีทองเรียบร้อยแล้วก็คือขึ้น3ดาวได้แล้วแต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าแมตช์นี้จะชนะหรือเปล่า เจออันดับ2นะครับคนนี้อันดับ2โอเคชนะเหมือนเดิมครับเรียบร้อย ทีนี้ตัวนี้ผมก็กลายเป็น3ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยืนหน้าไปเลยกันละกันแล้วคราวนี้ซื้อใครอีกดีนะ KDA เหมือนเดิม มารอดูกันครับยังไงต่อจังหวะนี้แล้วชื่ออะไรเอ่ยนี่ผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเบอร์3หรือเบอร์4พอ3ดาวแล้วเลือดโคตรเยอะเลยดูดิ <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็มี3ดาวเหมือนกันนะครับ แต่เราเอาจำนวนคนเข้าข่มไง ก็มาดีฮาฟก็มาดีฮาฟโอ้โหนี่โดดเป็นลิงเลย โอ้โหโดดหนีแล้วเติมเลือดด้วยนะ โหดจริงๆ ชนะได้ไหมดูซิ โอเคเรียบร้อย ตังหมดซะแล้วล่ะเนี่ย ไม่ได้ตัวที่ต้องการเลย เฮ้ยนี่5ดาวไว้ก่อน ได้อีกหนึ่ง อัปเกรดขึ้นมาได้แล้วนะครับ งั้นก็ พอละจริงๆผมควรจะอัปเกรดเพื่อที่จะลงตัวละครเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ <laughs> ก็ต้องแบบว่าเอา make sure ไว้ก่อนไงถ้าผมลงได้อีกตัวเนี่ยก็จะยิ่งขาดมากกว่าเดิมครับอุ้ยมี item ด้วยเก็บก่อน ได้อะไรเลยเนี่ย เฮ้ยสีทองสีทองสีทอง สีม่วงด้วยใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่อันนั้นมันเป็นออร่า ได้เป็นทั่งมาครับขายเลยแป๊บนึงแป๊บนึงขายก่อน เอาอะไรดีวะเนี่ยโอ้โหไม่รู้เลยอะไรดีไม่ดีจริงๆมันดูได้นะแต่ว่ามันไม่ทันไงจังหวะเนี้ย ให้3ดาวไปก่อนแล้วกัน3ดาวแล้วนี่งั้นไอ้นี่ไม่ต้องซื้อแล้วขายไป มา เป็น KDA เหมือนกันไอคนนี้ยังไม่แพ้ไปอีกนะ มันเลยทำให้ผมสุ่มยากไงผมว่าผม up level ดีกว่าวะ ส่งอีกตัวหนึ่งขึ้นไปเพื่อสร้างความได้เปรียบตราบใดที่คนนี้มันยังอยู่ในสนามผมก็เอามันลงยากครับ เฮ้ยผมอาจจะแพ้นะ คือไอ้นี่3ดาวไง มันหาตัวจับยากด้วย จำนวนคนเข้าข่มอาจจะไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับถ้าชะล่าใจ โอเคเรียบร้อย ครั้งนี้ผมกดเลเวลเลยแล้วกันเนาะไม่ซื้อตัวแล้ว คราวนี้มาสู้กับอันดับที่2นะครับคนนี้ผมว่าผมน่าจะชนะได้แหละเพราะว่าชนะเข้ามาตลอดเลยเนาะตั้งแต่ต้นเกมครับแล้วต้นเกมผมไปแพ้ใครมาครั้งหนึ่งวะช่างมันก็แล้วกันมันเป็นเรื่องของอดีตครับเราอยู่กับปัจจุบัน โอเคเรียบร้อยครับผม ตอนนี้ที่2คือแพ้ไปเลยนะครับ life point เขาหมดแล้ว เหลือกันแค่3อันดับเท่านั้นนะครับ อ๋อ2คนแล้วด้วยก็คือที่เป็นหน่วย KDA ด้วยกันนี่แหละครับ งั้นผม up level ขึ้นไปเลยสร้างความได้เปรียบเอาคนเข้าไปข่มเพิ่ม นี่ครับผมแล้วก็ reroll หาตัวอีกครับเพื่อที่จะเอาให้มันขาดกว่านี้ครับผมขึ้น3ดาวได้แล้วครับยืนหน้าไปอีกหนึ่งตัวไอ้นี่ใครวะเนี่ยรักใช่ไหมขายไปไม่ใช้ เอาใครขึ้นไปอีกดีเนี่ย นี่ละกัน <laughs> ไม่รู้จะเอาใครขึ้นไปแล้วเพราะว่า ใส่ได้ทุกตำแหน่งเต็มพิกัดหมดแล้วครับตอนนี้ ศึกตัดสินครับถ้าเกิดผมชนะเขาได้ก็คือจบนะครับถ้าชนะไม่ได้นะครับผมอาจจะแพ้เขายาวๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันท้ายเกมแล้วครับของก็เริ่มเยอะตัวก็เริ่มเยอะกันแล้วครับ โอเคครับยังคงเหมือนเดิมคือน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะฮะเพราะฉะนั้นบัฟที่เป็นรูปตะหลิวที่ผมเลือกมาเนี่ยยังโหดจริงๆครับผม พอเล่นจบแล้วนะครับดูด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับมันเป็น Battle Pass นั่นแหละนะครับก็อย่าลืมมารับของฟรีด้วยนะเนี่ยแจกเพียบเลยส่วนคนที่อยากจะได้ของทุกรายการแล้วก็กดอัปเกรดซื้อได้นะครับจะได้รับของเยอะกว่าชาวบ้านเขา ส่วนกาชาปองของเกมนี้ก็มีนะแต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องสะสมไอ้ตัวนี้ก่อนนะก็คือถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็พูดตรงๆว่าจะได้ยากกว่าคนที่เติมเงินนั่นแหละนะครับสุ่มแล้วมันจะได้อะไรมันจะได้เป็นพวก skin อะสนามแล้วก็ตัวละครหลักของเราจำได้เปล่าที่ของผมมันเป็นสไลม์สีฟ้านั่นแหละครับมันจะสุ่มได้ของพวกนั้นหรือถ้าเกิดไม่อยากสุ่มไปที่ร้านค้าเลยก็ได้ครับเขามีขายอยู่แล้วเห็นไหมครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือว่าสนามก็มีขาย ทีนี้พอเรามี item แล้วเนี่ยเราไปใส่ที่ไหนใช่ไหมเผื่อบางคนหาไม่เจอคือก่อนที่เราจะลงไปต่อสู้ในโหมดไหนก็แล้วแต่ครับมันสามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้เห็นไหมเปลี่ยนได้เลยจะเป็นตัวละครอะไร skin อะไร emotion อะไรเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ ส่วนอีกเมนูหนึ่งคือ Team Planner นะครับ อันนี้เขาให้เราเนี่ยทำการเลือกตัวละคร เหมือนกับเราต้องการที่จะเล่นเซตไหนก็มาเลือกลองไว้ดูก่อนได้ว่าเขามี buff อะไรบ้างนู่นนั่นนี่ ก็แนะนำว่าให้ศึกษาให้ดีก่อนที่จะลงเล่นนะครับ ส่วนตัวผมก็อยู่ทีนี้แหละเล่น KDA กันยาวๆ ส่วนการตั้งค่าก็ไม่มีอะไรพิสดารเลยครับ มันจะมีแค่เรื่องของเสียง กราฟิกไม่มีนะ มีแค่เสียงอย่างเดียว แล้วก็ถ้าเกิดใครล็อกอินด้วย Google อะไรมาเงี้ยเขาก็จะแนะนำให้ไปอัปเกรดเป็น Riot Game นั่นเองครับ มันจะได้เล่นผ่านทางมือถือแล้วก็ผ่าน PC ได้ถ้าเกิดว่ามีการอัปเกรดแล้ว ส่วนคนที่มี ID ของ Riot อยู่แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราเข้ามาเล่นอ่ะ เราก็สามารถใช้ ID เก่าของเราล็อกอินได้เลย ส่วนคนจะสมัครก็สมัครตรงนี้ก็ได้ครับทำได้เลย